คือจริง ๆ แล้วเอกจัดการอ่ะมัน เหนื่อยแบบจะตายเหมือนกันบางทีมันลึกเกินไปหน่อยอ่ะคือนี่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ต้องเรียนลึกขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้ก็อยู่กับคลิปด้านมืดกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็เป็นด้านมืดของเอกน้องใหม่เลย ซึ่งจริงๆ
เย้ ค่อนข้าง Amazing อะดิ
อุ้ย วันนี้แขกรับเชิญคนใหม่นั่นเอง มาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ นาน่าจากเอกจัดการภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับด้านมืดของเอกนี้
คือจริง ๆ แล้วเอกจัดการอ่ะมันไม่ได้มีด้านมืดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่สิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่ฉันคิดไว้ก็คือ การเรียนที่แบบต้องลงลึกของการเรียน cinema คนที่คิดว่าแบบเอ้ยเอกจัดการก็คือจัดการภาพยนตร์ก็คือเรียนพื้นฐานฐานเฉยๆแต่คือมันแบบบางทีมันลึกเกินไปหน่อยอ่ะคือนี่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ต้องเรียนลึกขนาดนี้เลยเหรอ คือบางทีก็งงว่าเอ๊ะหรือว่าเราเรียนผลิตนะ หรือว่าเราเรียนแสดงนะ คือมันเรียนเยอะอะคือง่ายๆ คือมันเรียนทุกอย่าง แต่คือถ้าใครชอบก็คือชอบเลย
คือน้องๆมันจะชอบคิดว่าแบบเอกจัดการเหมือนเป็นสายตรงกลาง คือได้เรียนทั้งแสดงได้เรียนทั้งผลิตได้เรียนทั้งออกแบบ ความจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม
คือจริง ๆ แล้วมันอะเรียน คือถามว่าเรียนออกแบบไหม ไม่ได้เรียนเลยนะ คือมันเรียนแค่เหมือนกับว่าเรียนองค์ประกอบภาพใช่ แต่ถ้าหมายถึงว่าให้เรียนเหมือนแบบวาดรูปเหมือนออกแบบอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่มีเลย แล้วก็เรียนแสดงไหมคือเรียนแสดงนิดเดียว คือเรียนแค่พอแบบว่าให้ดูกับการแสดงออกให้วิเคราะห์แบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เรียนว่าแบบเฮ้ยตัวเองต้องไปแสดงเองนะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ สิ่งที่เราเรียนลึกอะคือเรียน marketing ค่ะ เพราะว่าแบบมีเรียน finance ก็คือแบบเรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือแต่คือมันก็ไม่ได้แบบลงลึกขนาดแบบบัญชีอะคือมันเป็นเรียนแบบครอบๆในเรื่องของการจัดการค่ะก็จะเป็นเรื่องของการเรียนกับเอกอื่นๆ ก็คือเอกเราอาจจะไม่ได้เรียนกับเอกอื่นๆ แบบนั่งเรียนรวมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรียนวิชาเหมือนกันแบบเดียวกันอะไรเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่าเรียนแยกออกมาเพราะว่าคนเราเยอะก็เลยแบบได้เรียนเป็นแบบ sec พิเศษ sec เดียว <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ทำโปรเจกต์พิเศษ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออิงจากรุ่นเรานะ คือได้ทำแบบ GMM X Full Audition อย่างเงี้ย คือมันแบบได้ประสบการณ์เยอะมาก คือแบบเพื่อนๆก็จะถามว่าแบบ เฮ้ยทำไมเอกมึงได้ทำอ่ะทำไมเอกมึงได้ทำแต่นี่ก็แบบ เอ้ยบางทีก็มันก็เป็นเรื่องอะเนาะ มันก็เป็นเรื่องของความแบบความดีความชอบใดๆ ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมาก แต่ว่าก็เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบจะตายเหมือนกัน คือแบบทุกคนอะทำงานแบบหนักเหมือนกันหมด เพราะว่าเขาต้องแบบ คือเราจะรู้จักการแบบ pitching กันตั้งแต่แบบปีหนึ่งเลยอะตั้งแต่แบบอาจารย์สามิติยังไม่ได้สอนอะว่าแบบ pitching ทำยังไงอะคือเราต้องเรียนรู้เอาเองหมดเลยแบบ คือรู้สึกว่ามันทั้งสนุกแล้วก็แบบได้รับประสบการณ์ แต่ก็เหนื่อยมากๆเหมือนกัน ก็อยากฝากว่าเอกจัดการไม่ได้เรียนเลขขนาดนั้นนะลูก คือเราเรียนเลขแค่ประมาณหนึ่ง แล้วก็เรียนแบบจัดการภาพยนตร์ก็คือเกี่ยวกับการแบบการจัดการกองการอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้เรียนแบบเราเรียนการตลาดเรียน marketing เพื่อที่แบบขายหนังซื้อหนัง trade หนังใดๆ ก็คือลองเข้ามาก่อนคือมันสนุกจริงๆ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องพี่แม็กชื่อว่า
The Maximum นั่นเอง
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่าง ด้วยนะคะ